มันจะมีแยก
สวัสดีครับ
แม่ครับแยก
สวัสดีอีกหนึ่งวันครับวันนี้
ไอ้นี่
ครับอยู่บ้านไหนเนี่ยครับ
อยู่หนองแหนครับอำเภอนาดี
อำเภอนาดี
ครับ
จังหวัด
ปราจีนบุรีจีนบุรีครับ
ปราจีนบุรี ป๋าต๋องก็มานะครับ
มาครับมาส่งของครับถอนบ่ล่ะ
นี่ ถอนไหมป๋าถอนไหม
ฮะ ถอนครับ
โอ้ยจะได้ถามป๋าเลยเนี่ยโอ้นี่ครับลีลาป๋าไอ้ป๋าโชว์ลีลานี่ป๋านี่ ลีลาป๋า <laughs> กี่ทุ่มแล้วกี่ทุ่มเอาโทรศัพท์ดูหน่อยกี่ทุ่มแล้ว
5 ทุ่มครึ่ง
5 ทุ่มไหมนี่ไม่ตี 1แล้วบ่ป๋านี่
ยังไม่ถึงครับ
เอาโทรศัพท์ดูหน่อยโทรศัพท์มาดูหน่อย
โทรศัพท์ผมไม่มีครับ
มาดูโทรศัพท์ครับมา
เที่ยงคืน
ไม่ดูนาฬิกาก่อนกี่ทุ่มแล้วตอนนี้
เที่ยงคืน19 นาที
ไหน
มองไม่เห็น
เที่ยงคืน19 นาที นี่กำลังร้องครับนี่กำลังร้องโอ้โหสั่นครับสั่น นี่ครับชุดโปรโมชั่นครับชุดนี้
เดี๋ยวผม
29,900 บาทชุดที่สั่งจองไว้
สายลำโพงเดี๋ยวผมจะเขียนไว้ข้างหลังเป็นเบสเป็นกลางเลยครับแล้วเราก็เสียบตามต่อไป
ทั้ง 41 ชุดนะครับนี่ครับ กลาง V3 ครับ
มาเฮ็ดจังสี บ่สม
ซับเบส18 นิ้วครับนี่ โอ้โห
ยังดันได้อยู่ครับ
สั่นนะ
ใจอย่างแฮ
จะเด็กระวังนะจะเด็ก
สิลำ
ระวังนะมันจะเป็นเหมือนเดิมแล้ว
ผมไปส่งอยู่
ผู้สาวหมอลำ
เวลาเขาปิดเขาก็ปิดแอมก่อนครับ
บรรยากาศ ประมาณเที่ยงคืนครับวันนี้ครับ
ปิดแอมแล้วครับ
sub bass เป็น BV ครับ BV 18 นิ้วครับ ขอบเหล็กตะแกรงเหล็กสีระเบิดไม่อัดแท้ AA ครับตัวนี้
ตัวนี้เป็นไม้
กลางก็เป็นนี่ครับ V3
เปิดโหลดนี่ครับ
ครับกลาง V3
นี่ครับมันร้อนพร้อมใช้งาน
ลำโพงแหลมยูนิตคอม CC รับ
เสียงกลาง
บ่เศร้า
300 วัตต์ครับ
ตามเรื่องราว
กลาง300 วัตต์ครับ
คือ power นี้เขาเปิดสุดเลยครับเปิดจับเลย แล้วก็มันหลีกเสียงมันตัวนี้นะครับ ไม่เขาก็ เช็คเช็คเช็คครับไม่ จะเป็นเอฟเฟกต์ เช็คเช็ค นี่ครับเอฟเฟกต์ เช็ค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 
บรรยากาศดึกๆก็อาจจะเปิดได้ไม่เต็มที่ครับแต่ว่ากลางวันนี้ดันไปเลยครับ
อยู่100โปรแกรม
ชุดนี้ 29,900 บาท เป็นชุดที่อยู่ในโปรโมชั่น วันวาเลนไทน์นะครับชุดนี้
เช็ค
น่าจะหมดโปรแล้วครับชุดนี้
เช็ค เช็คจะเป็นหางเสียงเช็ค เช็ค
ลำโพง800 วัตต์ครับ
เช็ค เช็ค
Power Amp 1,300 วัตต์
นี่ครับข้างนอกเอาเสียงให้เขากดอ่อน
ที่8 โอห์มครับ
เช็ค
นี่ครับมาถึงดึก
ตั้งไว้ประมาณนี้เลยครับ
ก็ลองดึกนะครับ V3 ไม่อัดแท้
กดอ่อนเนาะเช็คเช็ค
ตะแกรงปั๊มโรงงานครับ
เอฟเฟกต์เขาตั้งไว้ซ้ำนี้เอาตัวนี้ลงเลยครับ เช็ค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  ตั้งประมาณนั้นครับ
แนมปิด
นี่กำลังลองครับ
แนมปิดอ่ะปิดนั่นเลย
นี่ครับปิดนี่ก็ได้
อืม
ครับปิดนะครับ
เอามีดลักเลยลงเลยครับ
อืม
มิกเซอร์ ดูครับ
ทิกทิกทิก
เดี๋ยวลองเปิดเพลงจักเพลงเลยนะ
ทิก ครับผม
ลองอัดเบิ่งจักเพลง
มันดึกแล้วเกรงใจเพิ่น
มันเดือด
บ่เป็นหยังลงเฟซบอกเพิ่นนั่นล่ะ20 นาทีนึง
มันเที่ยงคืนเลยนี่
อ๋อบ่มันเที่ยงคืนแล้ว
ครับ พรุ่งนี้เช้ารองนะครับ
อืมอื่นเช้าค่อยอันนี้แต่เช้าเอาเพิ่นบอกแล้ววิธีเปิด
อัดแต่เช้าเลยครับ ครับ
อืม
เสียบปลั๊กเปิดสวิตช์เดียวใช้งานเลยครับตัวนี้
อืม
ในเซตนี้ก็จะมีครับขออนุญาตนะครับมีมิกเซอร์4 Channel USB Bluetooth ไมค์ลอยนี่ครับไมค์ลอย cross แล้วก็ power amp
เดี๋ยว
นะครับ1 แท่นครับ
จะถามได้
Pro 8ครับตัวนี้
อันนี้ใส่มาพูดนะ
เดือน
ครับ
ตัวตังไว้อีก
กำลังลองครับ ตอนนี้ก็เที่ยงคืน นิดๆครับเที่ยงคืนนิดๆ
ครบกันบ่
ลองกระเดื่องหน่อยจังอีกลองกระเดื่องหน่อย นี่นะ balance ความถี่ครับมาฟังเสียงครับมาถึง ไม่ดังไกลครับ นี่กำลังลอง test ไมค์ลองนะครับเนาะ
ครับผม
นี่หนึ่งชุดทั้งหมด41ชุดนะครับแบ่งเป็น2ทีมวิ่งจัดส่งนะครับ ชุดที่ไหนนี่6ไหม
ครับ
ชุดที่6ครับ ยังไม่ครึ่งทางนะอาจารย์
อ้าวครับครับหมอลำ
อาจารย์ชาอาจารย์ครับ
ค่าหมอลำ
ตอนนี้ก็มาทั้งหมดชุดที่6แต่ว่าป๋าตองก็เริ่มเดินไม่ตรงแล้วนะครับนี่ ชุดละขวดละขวด
ครับ นับเบิ่งเด้อครับ
40ชุด40ขวด
ให้ไปละ2 ขวดว่าซั่น
นี่ครับป๋าโอ้
ค่าเดินทาง
ก่อนจะครบทั้งชุดป๋าได้หามขึ้นรถแน่นอนครับ
แต่
แม่นครับ
บ่มีของแถมบ่จากทีมงานจากอันนี้
<laughs>
เสื้อเพิ่นบ่ได้เอามาหรอกว่า
เสือพอได้เอามาครับเสือ
มีเสื้อแถมบ่
ส่งตามมาในเด้อเสือ
ส่งกลับมาเหรอ
ลองกระเดื่องครับ
30,000เนาะให้ไป 30,000
ครับ เรามาลอง balance ครับ ครับ โอ้ลองกระเดื่องครับดึกๆ หมอลำมาดึกครับเลยลองซาวดึกครับ เดี๋ยวมือนั้นจังเปิดกระเว้นครับจังดังครับก็จะแยกแอมมันคลิปนะครับ
ครับ
มันจะมีไฟแดงตรงนี้โปรเทคตรงนี้ครับคลิปเนี่ยมันเขียนว่าคลิปเนี่ยไฟแดง
อ๋อ อ๋อบ่ต้องให้ถึงไฟแดง
ครับผม
อ๋อครับ
ครับ นี่นะ mark สายครับเดี๋ยวจะ mark สายวิธีการเสียบ โอ้ตกใจ
อ่า
เสียง หมาเห่าปลาตอง
เจ้าให้เป็นนั่นตัวเด็กนะ
มันจะของมาถอดไอ้ก้นหม้อก่อน ถอดก้นหม้อก่อนแล้วก็ว่าไอ้ มาถอดก้นหม้อก่อน
ป๊อปคอร์น จะบอกทำไมเย็น
สาว
เสียงมึงดังกว่าเพื่อนเลยเนี่ย
นี่ครับกำลังลอง เกือบจะเที่ยงคืน
มา
นิดๆจะตีหนึ่งครับตอนนี้ ครับ การติดตั้งการใช้งานก็เราส่งคลิปมาอีกดูอีกรอบครับ
ต้องเฮ็ดโรงเรือนเก็บต่างหากแล้ว
ครับมันดึกครับมันดึกครับ
ครับ
แล้วค่อยดันกลางวันครับ แต่เด็กบอกวิธีเสียบปลั๊กเสียบยังสเปคคอนครับมาร์คสายสเปคคอนเนี่ย
เบิ่งว่า จะฟ้อง
สายสเปคคอน โอ้ราคานี้คุ้มสุดคุ้มเนี่ยโปรโมชั่นพิเศษ
อ๋อ
2x2 18 นิ้วนะครับ โปรโมชั่นวันเดียว 14 กุมภาพันธ์ ลูกค้าสั่งทั้งหมด 41 ชุด
แต่ปลั๊กคอร์ดมันจะอ่อนอยู่เลยครับ
นี่ครับ ดึกขนาดก็ต้องได้วิ่งส่งครับเพราะว่าจะได้ส่งตาม กำหนดเวลานะครับ
ตัวนี้มันจะติดเลยเดี๋ยวไม่
คันนี้อัดมานะครับ14 ตันกว่า 14 ตัน 2 ครับคันนี้อัดมาเต็ม บรรยากาศก็ อยู่ที่อำเภอนาดีครับจังหวัดปราจีนบุรีอาจจะดึกหน่อยครับเพราะว่า วิ่งทยอยส่งหลายชุดมากนะครับแต่ก็ต้อง นะครับเร่งส่ง นี่แหละสาเหตุที่ทางร้านเราได้วิ่งส่งตอนกลางคืนครับเพราะว่า มัน แล้วก็มีออเดอร์มาพรุ่งนี้เช้าอีก14 ชุดนะครับที่ นะครับถ้าชุดนี้ก็เป็นชุดที่อยู่ 29,900 บาทชุดโปรวันที่ 14 กุมภาพันธ์นะครับเดี๋ยวรอชมโปรโมชั่นใหม่จะมีวันไหนท่านที่ไม่ทันรอบนี้นะครับรอชมรอบหน้าว่าจะมีโปรอะไรเด็ดๆมาฝากกินนะครับกับโปรดีที่เด็ด กับทีมงานร้านอุบลมิวสิคซาวด์เชียงกงทีมงานในฮ้อยเครื่องเสียงเมืองอุบล บรรยากาศยามค่ำคืน ตีหนึ่งตีสองแล้วก็ชุดต่อไปก็ไปที่กบินทร์บุรีครับสี่แยก ทหารเสือกับชุด 4x4 ก็จะส่งประมาณตีสองนะครับ ตีสองก็ส่งอีกครับเนี่ย
แม่ครับคือเบส
พอกลางวันเราส่งไม่ทันแล้วกลางวันแล้วก็ขนาดทยอยให้ทีมงานขนส่ง ช่วยวิ่งในการส่งมอบเรา นี่นะครับ
อยู่3กับ4ครับ
อัปเดตจากอำเภอ นาดีจังหวัด ปราจีนบุรีนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณเกือบตี 1นะครับ ขอบคุณในการติดตามนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่สั่งจอง เดี๋ยวรอชมชุดนี้ 29,900 บาท 18 นิ้ว BV 18 นิ้วครับ ไม้อัดแท้ทั้งระบบนะครับ กลาง V3 ลำโพง 300 บาท แหลมยูนิต คอม 44 Power Amp รุ่น อัปเดตลงมาคุณครับ เป็นทาดาโปรครับตัวนี้
ค่อยๆเงินไปเดี๋ยว
นี่นะครับขอบคุณในการติดตามนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ